สวัสดีค่ะนักเรียนก็กลับมาพบกับคุณแนนอีกแล้วนะคะ ในครั้งนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแต่งตัวให้ดูดีนะคะ ซึ่งเนื้อหาในครั้งนี้ค่ะ เราจะไปศึกษากันเกี่ยวกับการเลือกใช้เครื่องแต่งกายกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะในนักเรียนลองศึกษาที่คุณแนนสิคะ นักเรียนคิดว่าตอนนี้คุณแนนสวมใส่เครื่องแต่งกายอะไรอยู่บ้างคะ อ่านะคะ เก่งมากค่ะ มีคนบอกว่าคุณแนนใส่ต่างหูอยู่นะคะ มีอะไรอีกคะ มีที่คาดผมนะคะ มีอะไรอีกคะ อ่ามีเสื้อผ้า มีอะไรอีกคะ มีเข็มขัดด้วยนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ทีนี้พวกเรานะคะลองยกตัวอย่างเครื่องแต่งกายที่นักเรียนรู้จักกันมาบ้างค่ะ ว่ามีอะไรบ้างคะ อ่านะคะ ไปดูที่อันแรกค่ะ เข็มขัดค่ะ เข็มขัดนักเรียนรู้จักไหมคะ รู้จักนะคะ เข็มขัดเส้นเล็กนะคะ เวลาที่เราสวมใส่เข็มขัดเนี่ย เราก็ควรจะเลือกที่มีสีโทนเดียวกับเสื้อผ้าที่เราสวมใส่นะคะ ต่อมาค่ะ อ่านะคะ มีต่างหูนะคะ มีอะไรอีกคะ น่านะคะ มีผ้าพันคอ ผ้าพันคอนี้ใช้เมื่อไหร่คะนักเรียน อ่า เมื่อเรารู้สึกว่าอากาศนั้นมันมีความหนาวเย็นนะคะ ต่อไปค่ะ อ่า ก็จะมีรองเท้าหุ้มส้นนะคะ หรืออาจจะเป็นรองเท้าส้นสูงนะคะ มีอะไรอีกคะนักเรียน เยี่ยมมากเลยค่ะ ก็จะเป็นเข็มกลัดแวววาวนะคะ ขออีกอย่างหนึ่งค่ะ สุดยอดไปเลยนะคะ ก็เป็นแว่นตาทรงรีนะคะ จริงๆมีมากกว่านี้อีกไหมคะนักเรียน มีมากกว่านี้อีกนะคะ ต่อไปนะคะคุณแนนก็จะมีตัวอย่างของเครื่องแต่งกายมาให้นะคะ แล้วให้นักเรียนลองบอกหน่อยนะคะว่าเครื่องแต่งกายดังต่อไปนี้เนี่ยเหมาะกับโอกาสสถานที่หรือว่าคนที่มีรูปร่างแบบใดค่ะ ไปกันที่อันแรกนะคะ ผ้าพันคอค่ะ นักเรียนคิดว่าเหมาะสำหรับโอกาสอะไรบ้างคะ ถูกต้องนะคะ เราจะสวมใส่ผ้าพันคอก็ต่อเมื่อมันมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนรู้สึกเย็นคอนะคะ เราก็สามารถนำผ้าพันคอมาสวมใส่ได้ ต่อไปค่ะ เข็มกลัดแวววาว นักเรียนคิดว่าเหมาะสำหรับจะใส่ในโอกาสใดคะ ถูกต้องนะคะ ถ้าเป็นเข็มกลัดแวววาวเนี่ยเราก็จะใส่ในโอกาสพิเศษนะคะ ในช่วงเวลากลางคืน เช่นอะไรบ้างคะนักเรียน อ่านะคะ ไปงานแต่งนะคะ ใส่กับชุดราตรีนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน ต่างหูห้อยระย้า เหมาะกับคนที่มีรูปร่างยังไงคะนักเรียน ถูกต้องนะคะ สำหรับต่างหูห้อยระย้านะคะ ก็จะเหมาะสำหรับบุคคลที่มีรูปหน้ากลมค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน แว่นตาทรงรีล่ะคะ นักเรียนคิดว่าเหมาะกับคนที่มีรูปร่างแบบใดคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นรูปร่างทรงรีนะคะ ก็จะเหมาะกับบุคคลที่มีรูปหน้าเหลี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน เข็มขัดเส้นเล็กสีโทนเดียวกับเสื้อผ้า เหมาะกับบุคคลที่มีรูปร่างแบบใดคะนักเรียน เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ก็จะเหมาะกับบุคคลที่มีเอวใหญ่นะคะ ต่อมาค่ะ รองเท้าหุ้มส้น ส้นสูงหนึ่งนิ้ว แล้วก็มีลวดลายเล็กน้อย เหมาะกับคนที่มีรูปร่างแบบใดคะนักเรียน เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ก็จะเหมาะกับบุคคลที่มีเท้าอวบอูมนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ คราวนี้นะคะ เรามาศึกษาความรู้เกี่ยวกับการเลือกใช้เครื่องแต่งกายโดยละเอียดกันค่ะ จากตัวอย่างภาพที่คุณแนนนำมาให้ นักเรียนคิดว่าคุณแนนยกตัวอย่างเครื่องแต่งกายอะไรมาคะ ผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอถูกต้องค่ะ นักเรียนทราบอยู่แล้วเนอะว่าผ้าพันคอเราจะใช้ก็ต่อเมื่อมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะ โดยการเลือกผ้าพันคอนักเรียนมีวิธีการเลือกผ้าพันคออย่างไรคะ อ่านะคะ เราก็จะเลือกที่ผ้าพันคอที่มีความหนา ส่วนสีนะคะนักเรียน เยี่ยมมากเลยนะคะ สีของผ้าพันคอนะคะ เราก็จะเลือกใช้สีที่มีความกลมกลืนกับเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ค่ะ เช่นจากภาพตัวอย่างนะคะ ผ้าพันคอสีอะไรคะนักเรียน สีชมพูแต่เป็นในโทนอ่อนหน่อยเนาะ เพราะว่าเสื้อนะคะที่สวมใส่อยู่เป็นเสื้อผ้าสีชมพูเข้มนะคะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน อ่า ถูกต้องนะคะ กิ๊บนั่นเองนะคะ กิ๊บติดผมนะคะ แล้วก็โบผูกผมเนี่ย ให้เราเลือกใช้สีที่กลมกลืนกับเสื้อผ้าที่สวมใส่เช่นเดียวกันค่ะ จากตัวอย่างเนี่ย เขาเลือกใช้กิ๊บสีอะไรคะนักเรียน กิ๊บเหลืองนะคะ เพราะว่าอะไรคะ อ่า เพราะว่าเขาใส่เสื้อผ้าสีเหลืองถูกต้องค่ะ ส่วนรูปแบบของกิ๊บนะคะ ก็เลือกตามสมัยนิยมเลยนะคะ โดยเฉพาะปัจจุบันนะคะ เครื่องแต่งกายประเภทกิ๊บติดผมนะคะ แล้วก็โบผูกผมเนี่ยก็มีให้เลือกอย่างหลากหลายนะคะ ที่สำคัญเราต้องเลือกให้เหมาะกับอะไรด้วยคะ เก่งมากนะคะ ต้องเลือกให้เหมาะกับโอกาสแล้วก็กาลเทศะค่ะ ต่อมาค่ะ ใครบอกคุณแนนได้บ้างว่าคุณแนนจะยกตัวอย่างเครื่องแต่งกายอะไรคะ ถูกต้องนะคะ คุณแนนกำลังจะยกตัวอย่างสร้อยคอนั่นเองนะคะ สร้อยคอนะคะก็จะมีสองแบบนะคะ แบบแรกค่ะเป็นสร้อยคอแบบสั้น แบบที่สองก็จะเป็นสร้อยคอแบบยาว สร้อยคอแบบสั้นค่ะนักเรียนเหมาะกับใครคะ อ่านะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่มีคอยาวนะคะ ส่วนสร้อยคอแบบยาวเหมาะกับใครคะ คนที่มีคอสั้นนะคะ ถูกต้องค่ะ ในการเลือกสร้อยคอนะคะ เราก็จะเลือกสีที่กลมกลืนกับเสื้อผ้าที่เราสวมใส่อยู่ รูปแบบนะคะ ก็เลือกให้มันเหมาะสมกับเสื้อผ้า แล้วก็ลักษณะของคอของผู้สวมใส่ค่ะ จากรูปภาพตัวอย่างนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีคอยาวนะคะ แล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าแบบเปิดไหล่ เราเลือกสร้อยคอแบบไหนดีคะ ก็ต้องสร้อยคอแบบสั้นนะคะ ถูกต้องค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเราคอสั้นนะคะ แล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าที่ปิดคอแล้วล่ะคะ ถูกต้องนะคะ ก็ให้เราเลือกสวมใส่สร้อยคอแบบยาวนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน อ่า เป็นเข็มกลัดถูกต้องค่ะ ซึ่งคุณแอนก็ยกตัวอย่างมาสองแบบด้วยกันนะคะ แบบแรกนะคะ เป็นเข็มกลัดที่มีความแวววาว ส่วนอันที่สองนะคะ เป็นเข็มกลัดรูปดอกกุหลาบสีฟ้า ก็จะเป็นเข็มกลัดที่ไม่มีความแวววาวนะคะ การติดเข็มกลัดนะคะ ก็จะมีโอกาสในการใช้เนี่ยแตกต่างกันค่ะ นักเรียนคิดว่าเข็มกลัดรูปแบบไหนควรใช้ในเวลากลางคืนคะ ถูกต้องนะคะ ก็จะเป็นเข็มกลัดที่มีความแวววาว ส่วนแบบไม่มีความแวววาวเราก็จะใช้ ถูกต้องนะคะ ใช้ในช่วงเวลากลางวันค่ะ การเลือกเข็มกลัดนะคะ ให้เลือกใช้เข็มกลัดที่สีนะคะ กลมกลืนกับสีของชุด ในเวลากลางคืนเนาะ อย่างที่เราบอกไปก็ติดเข็มกลัดที่มีความแวววาวระยิบระยับ ส่วนในเวลากลางวันนะคะ ก็ให้ติดแบบที่ไม่มีความแวววาวค่ะ เพราะเหตุใดคะนักเรียน ทำไมตอนกลางวันเราไม่ควรติดเข็มกลัดแบบที่มีความแวววาว ถูกต้องนะคะ เพราะว่าความแวววาวระยิบระยับของเข็มกลัดเนี่ยก็จะไปสะท้อนกับแสงแดดได้นะคะ ก็อาจจะไปแยงตาหรือว่าส่งแสงทำลายสายตาผู้อื่นได้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ต่างหูบ้างนะคะ นักเรียนใส่ต่างหูกันไหมคะ อ่า บางคนก็ใส่ บางคนก็ไม่ใส่นะคะ สำหรับต่างหูนะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลย ในการเลือกใส่ต่างหู เราต้องเลือกให้เหมาะสมกับรูปหน้าค่ะ เช่นนะคะ สำหรับคนที่หน้ากลม หรือว่าคอสั้น สวมใส่ต่างหูแบบใดดีคะ ถูกต้องนะคะ ก็ให้สวมใส่ต่างหูแบบห้อยระยะ แล้วสำหรับคนที่หน้ายาวล่ะคะนักเรียน อ่า ดีมากค่ะ ก็ให้ใส่ต่างหูแบบห้อยเล็กๆนะคะ และถ้าจะเป็นต่างหูแบบโค้งมนล่ะคะนักเรียน เยี่ยมมากค่ะ ก็จะเหมาะกับคนที่มีใบหน้าเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน อ่านี่คือแว่นตานะคะ นักเรียนชอบสวมใส่แว่นตาไหมคะ ชอบนะคะ ในการเลือกแว่นตานะคะ เราต้องเลือกให้เหมาะกับอะไรคะ เหมาะกับรูปหน้านะคะ ถูกต้องค่ะ เช่นนะคะ คนที่มีรูปหน้ารูปหัวใจนะคะ ก็คือคนที่หน้าผากกว้าง คางแคบนะคะ ควรสวมใส่แว่นทรงกลม วงรี ยาว มน กรอบของแว่นนะคะ เลือกที่มีความบาง แล้วก็ให้เลือกที่สีอ่อนๆหน่อยนะคะ จากตัวอย่างได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าหากว่าคนที่มีรูปหน้าเหลี่ยมนะคะ ก็คือคนที่โหนกแก้มสูงนะคะ ให้เลือกแว่นกลม โค้งมน หรือว่าแว่นวงรีค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน ใครมองออกบ้างคะว่าครูแนนหมายถึงเครื่องแต่งกายอะไร ถูกต้องนะคะ ก็คือเข็มขัดนั่นเองนะคะ เข็มขัดนะคะ ให้เราเลือกให้เหมาะสมกับรูปร่างค่ะ เช่น คนที่เอวใหญ่ เอวใหญ่ใส่เข็มขัดเส้นขนาดเป็นยังไงคะ ใส่เส้นเล็กนะคะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็ที่สำคัญให้เลือกสีโทนเดียวกับเสื้อผ้าด้วยค่ะ อ่าสำหรับเข็มขัดแบบนี้นะคะนักเรียน ถูกต้องนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเราก็เป็นคนเอวใหญ่ไปแล้วนะ ทีนี้นะคะ เข็มขัดในลักษณะนี้นะคะ ก็สำหรับคนที่ช่วงตัวสั้นค่ะ คนที่ช่วงตัวสั้นนะคะ ควรคาดเข็มขัดกับกางเกงหรือกระโปรงเอวต่ำ หัวเข็มขัดนะคะ เลือกที่มีขนาดเล็ก สีทำไมคะนักเรียน ถูกต้องนะคะ สีเนี่ยก็ให้เลือกที่มีความกลมกลืนนะคะ กับท่อนบน เพื่อที่จะช่วยทำให้ช่วงตัวของเรานั้นดูยาวขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเข็มขัดที่เหมาะสำหรับคนช่วงตัวยาวนั่นเองนะคะ คนช่วงตัวยาวนะคะ ก็จะตรงข้ามกับที่คนช่วงตัวสั้นเนาะ ก็ให้เลือกเข็มขัดที่มีสีโทนเดียวกับส่วนที่อยู่ด้านล่างนะคะ ก็คือกระโปรงหรือกางเกงนั่นเอง ต่อไปค่ะนักเรียนเครื่องแต่งกายนี้ก็คือ รองเท้านะคะ ถูกต้องค่ะ รองเท้านะคะก็มีหลากหลายรูปแบบ ทีนี้ในการเลือกรองเท้านะคะ อย่างแรกเลยเราต้องเลือกให้เหมาะกับ เหมาะกับอะไรคะ เหมาะกับรูปเท้านะคะ เช่น คนที่เท้าใหญ่แล้วก็ยาวเนี่ย ให้ใช้รองเท้าสีเข้มค่ะ ก็จะทำให้เท้าของเรานั้นดูเล็กลง คนที่เท้าสั้นนะคะ แล้วก็ข้อเท้าใหญ่ ก็เหมาะกับรองเท้าส้นสูง แต่ว่าไม่ควรใช้รองเท้าที่มีสายพันรอบข้อเท้าค่ะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่เท้าแบนราบนะคะ ควรใช้รองเท้าสานหุ้มส้นนะคะ หรือว่ามีลวดลายด้านหน้าค่ะสำหรับคนที่ปลายเท้าบานแล้วก็กว้างนะคะ ก็ควรที่จะใช้รองเท้าที่มีหัวกว้าง หรือว่าหัวเหลี่ยม ไม่ควรอย่างยิ่งนะคะ ก็คือการใส่รองเท้าหุ้มส้นที่มีหัวแหลมค่ะ ต่อมานะคะรองเท้าในลักษณะนี้นะคะก็จะเหมาะกับคนที่เท้าอวบอุ้มค่ะควรใช้รองเท้าสีเข้มแล้วก็ไม่ต้องสูงมากนะคะอาจจะมีลวดลายเล็กน้อยและที่สำคัญไม่ควรใส่รองเท้าที่เปิดให้เห็นเนื้อเท้าค่ะ เอาละค่ะนักเรียนคราวนี้นะคะในนักเรียนลองตอบคำถามคุณแนนหน่อยได้ไหมคะว่าถ้าหากเราเลือกใช้เสื้อผ้าที่ไม่เหมาะสมกับโอกาสสถานที่สภาพอากาศรูปร่างและสีผิวของผู้สวมใส่จะส่งผลอย่างไรบ้างคะ อ่านะคะอย่างแรกเลยก็จะส่งผลต่อความมั่นใจของผู้สวมใส่นั่นเองนะคะมีอะไรอีกบ้างคะนักเรียน อ่าถ้าสมมติว่าเราสวมใส่เสื้อผ้าที่มีความหนาซึ่งสภาพอากาศในเมืองไทยเป็นยังไงคะ ร้อนนะคะนักเรียนจะรู้สึกอย่างไรบ้างคะ อ่าเราก็จะสวมใส่เสื้อผ้าที่ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว แล้วถ้าสมมติว่านักเรียนสวมใส่เสื้อสายเดี่ยวไปที่วัดล่ะคะนักเรียน เหมาะสมไหมคะ ไม่เหมาะนะคะเพราะว่ามันไม่เหมาะสมกับสถานที่แล้วก็โอกาสนะคะก็อาจจะส่งผลทำให้ อ่าทำให้ถูกมองในลักษณะที่ไม่ดีได้นะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนคิดว่าเราจะมีวิธีการเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยหันมาแต่งกายให้เหมาะสมตามวัฒนธรรมไทยอย่างไรได้บ้างคะ นักเรียนคิดว่าทำยังไงได้บ้างคะนักเรียน ดีมากค่ะก็คืออย่างแรกเลยเราก็ต้องสวมใส่ให้เหมาะสมกับวัฒนธรรมไทยเป็นตัวอย่างที่ดีก่อนนะคะมีอะไรอีกคะ อ่านะคะก็อาจจะออกเป็นเทศกาลนะคะเชิญชวนให้แต่งกายชุดไทยนักเรียนจำได้ไหมคะว่ามีช่วงนึงเนี่ยที่คนไทยเรานะคะนิยมหันมาใส่ชุดไทยนะคะแล้วก็ไปเที่ยวที่วัดต่างๆในประเทศไทยมีอะไรอีกคะ อ่าดีมากเลยนะคะเราก็อาจจะทำการส่งเสริมทางสื่อออนไลน์ต่างๆหรือว่าจะเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ค่ะเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะนักเรียนจากเนื้อหาที่นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับการแต่งตัวให้ดูดีแล้วนั้นนักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ อ่านะคะเราควรจะแต่งกายให้เหมาะสมกับอะไรบ้างคะ โอกาสมีอะไรอีกคะ สถานที่กาลเทศะมีอะไรอีกคะ รูปร่างและสีผิวอะไรอีกบ้างคะ อ่ะสภาพอากาศเนาะพอเราแต่งกายได้เหมาะสมแล้วก็จะส่งผลดีอย่างไรบ้างคะ ถูกต้องนะคะก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของบุคลิกภาพความมั่นใจนะคะให้แก่ผู้สวมใส่ตลอดจนเป็นการปฏิบัติตนให้เหมาะสมตามมารยาททางสังคมที่ดีค่ะ เอาละค่ะนักเรียน คราวนี้นะคะครูแนนมีกิจกรรมให้นักเรียนทำค่ะ กิจกรรมครั้งนี้นะคะเป็นกิจกรรมกลุ่มค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มนะคะจำนวนสมาชิกกลุ่มละเท่าๆกัน จากนั้นเนี่ยแต่ละกลุ่มนะคะให้ร่วมกันวิเคราะห์รูปร่างและสีผิวของสมาชิกในกลุ่ม จากนั้นก็ให้ร่วมกันออกแบบวิธีการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสม และสุดท้ายค่ะนักเรียนก็เตรียมชุดและก็แต่งกายตามที่ได้วิเคราะห์ไว้ แล้วก็นำเสนอในรูปแบบของแฟชั่นโชว์ค่ะ อยากเห็นจังเลยค่ะนักเรียน ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็ส่งรูปภาพมาให้คุณแนนดูบ้างนะคะ แล้วจากกิจกรรมที่นักเรียนได้ทำไปแล้วนั้น นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ อ่านะคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ก็คือการเลือกใช้เสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกายให้เหมาะสม ควรจะต้องทำยังไงก่อนคะ อ่าเราก็ต้องวิเคราะห์รูปร่างแล้วก็สีผิวของตนเองก่อน จากนั้นทำยังไงต่อคะ อ่าแล้วก็ดูตามความเหมาะสมของโอกาสแล้วก็สถานที่นะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะนักเรียน สุดท้ายนะคะ คุณแอนก็อยากจะขอให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ มาบรรยายให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการแต่งกายค่ะ เพื่อที่จะได้พัฒนาบุคลิกภาพนะคะ ที่ดีภายในโรงเรียนของพวกเรากันค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้ในเรื่องแต่งตัวให้ดูดี ซึ่งเนื้อหาในครั้งนี้นะคะ คุณแอนก็หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่านักเรียนจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ และในครั้งต่อไปนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ